วันนี้ก็เป็นวันที่สิบเจ็ด ของเดือนกันยายน เป็นวันขึ้นเก้าค่ำของเดือนสิบ นี่ก็จะถึงวันข่าวสาก ตามจารีตประเพณี วันข่าวสากเป็นวันสำนึก ในพระคุณ วันสัทธิวิหาริกก็ผ่านพ้นไป แต่ก็ไม่ได้ คุณภาพเท่าไรนัก แต่ว่าก็เป็นส่วนหนึ่งของการพบปะ ให้เขาได้มีส่วน มีส่วนเรียนรู้ คนเราถ้าไม่มีส่วนของการไปมาหาสู่ นั้นก็จะ ไม่มีความรู้ในรูปแบบประสบการณ์ ก็เป็นสิ่งที่ควรที่จะ ให้มีโอกาส เพราะการเรียนรู้ก็เป็นสิ่งจำเป็น เป็นความรู้นอกระบบแต่เป็นความรู้ที่จะต้องนำมาปรับใช้ ในการปฏิบัติต่อการดำเนินความเป็นอยู่ การ มีความรู้ ในรูปแบบประสบการณ์ มันเป็นความรู้ที่มีส่วนของการถ่ายทอด ด้วยเจตนา ที่มีส่วนของการแลกเปลี่ยน ฉะนั้นการไป มาหาสู่ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของความผูกพัน ปีนี้ก็มามากกัน รวมแล้วก็เกือบสามร้อยนน แต่มันก็ดีไปอย่างผู้ใหม่ ที่ยังไม่คุ้นเคยต่อพื้นที่ ก็จะได้รู้จักพื้นที่นี่ เราก็ไม่ไม่อยากจะให้เขาเสีย ความรู้สึกจึงมีส่วนของการนำพา ในกิจวัตร ในส่วนของการฝึกฝน การทำวัดก็ดีการสวดเจริญพระพุทธมนต์ก็ดีตลอดถึงการเจริญ จิตตภาวนาการเดินจงกรม อันนี้ก็ถือเป็นการส่งเสริม ด้านการเป็นอยู่ในอริยบทอย่าง ที่มีส่วนไม่ให้เกิดความประมาท ก็ยังมีส่วนของการขยายผลแบบ ที่เรามีการแจกวิธีการ แจกวิธีการรักษาสุขภาพ ในรูปแบบพึ่งพาตัวเอง กายบริหาร การบริหารต่อร่างกาย มันก็ต้องรู้เรื่อง ถ้าไม่รู้เรื่องก็ลำบากเป็นภาระ เป็นภาระกับคนอื่น ถ้าเราจะพูดในรูปแบบโบราณแม้ทำหน้าที่ในการรู้จักตัวเองก็ลำบากกับคนอื่น เหมือนชนบทของเรา คนที่มีส่วนของ ความรู้สึกที่ยังอยู่ในสภาพไม่มีประสบการณ์ รักษาตัวเองก็ไม่เป็น แม้แต่การ เกี่ยวข้องกับระบบของการ ดูแล ก็ไม่มีไม่มีความรู้ แค่การกินการถ่าย ก็ไม่มีความรู้ กินก็มักจะกินแบบ ความรู้สึกที่มีส่วน ผูกพันแบบความพอใจ ความพอใจมันมีความเสี่ยงเหมือนกับพวกติดยานี่แหละ ติดสารเสพติดนี่ เขาชอบอย่างนั้นมันก็ได้อย่างนั้น นั้นพระพุทธเจ้าจึงแนะนำในเรื่องของการปฏิบัติต่อ การเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้ ไม่ให้เกิดความรู้สึกลุอำนาจของความยินดี ความพอใจ ให้รู้จักความพอเหมาะพอดี เขาคำนี้มีโอกาสได้มาสัมผัสกัน การรักษาสุขภาพแบบที่เรียก ก็ให้ข้อมูลไปแล้ว ถือว่าในส่วน เป็นประโยชน์ต่อ บุคคลที่เรามีส่วนผูกพัน กับผู้อุปถัมภ์ค้ำชู เราก็แนะนำเพราะเป็นเรื่องที่มีในหลักการ ที่ในมีในหลักที่เราถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของที่พระองค์ทรง ทรงให้เราได้มีส่วนของการกระทำปุติมุตตะเพสัสสัง ก็การน้ำหมักน้ำ โมดนี่มันก็เป็นน้ำที่มีส่วนของการหมักดอง ถ้ามีการหมักดองมันก็กลายเป็นส่วนที่มีคุณก็ได้มีโทษก็ได้ ของหมักดองทำให้ระบบ ความรู้สึกต่างๆมีทั้งบวกทั้งลบ <coughs> เหมือนสุราที่เขาพูดกันนั่นแหละ มันก็อาศัยการหมัก อาศัยการหมักแล้วก็มามีส่วนขบวนการ ของการจัดการทำ มันก็ได้มาในรูปแบบทำให้ระบบประสาทคลาดเคลื่อน จนเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกในทางมีโรคมีภัย ก็ไปจากน้ำหมักทั้งนั้น แต่ถ้าเรารู้จักวิธีการในรูปแบบให้มันเป็นประโยชน์ มันก็จะเป็นส่วนทำให้มีการเกี่ยวข้องกับการมา ทำให้สุขภาพของเรานั้นมีผลทางบวกได้ ก็อาศัยการ ที่ต้องมี ความรู้สึกในทางหา ให้เกิด เป็นประโยชน์ <coughs> ผมก็ได้ศึกษา ในในส่วนนี้ กับผู้ที่เขามีส่วนของการวิจารณ์วิจัย คนที่เขาวิจารณ์วิจัยนั้นก็เขาก็เป็น เกษตรกร <laughs> เป็นเกษตรกรพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นเกษตรกรเป็นเกษตรกรรมทำไร่ทำสวน <coughs> แล้วก็มีส่วนของการมีนิสัยชอบชอบธรรมชาติ ชอบมีส่วนของการปรับปรุง เขาก็มีประสบการณ์จนถึงเขาก็จับเอาวัตถุที่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่ง ของจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในโลกนี่แหละ เอามามีส่วนของการผสมผสาน และก็มีส่วนของการแยกออกมาในรูปแบบมีบวกมีลบ <coughs> จุลินทรีย์เขาว่าจุลินทรีย์สร้างสรรค์จุลินทรีย์ ที่ทำลายแล้วก็จุลินทรีย์ ที่เป็นธรรม คำว่าเป็นธรรมคือเป็นกลาง <laughs> เราก็สังเกต เขาศึกษาปกติแล้ว เขาก็บอกว่าถ้านำเอาจุลินทรีย์สร้างสรรค์หรือเอาจุลินทรีย์มารวมกันมันจะมีผล มีผลในทางให้เกิดโทษเกิดอันตรายเขาก็ทดลอง <laughs> อาศัยการทดลองทดสอบ ค่อยหาวิธี เรียกว่าเทคนิคนั่นแหละ เทคนิคหาวิธีจนเป็นเหตุ ได้มาในทางเป็นประโยชน์ต่อการนำมาใช้ <coughs> ก็เลย เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ก็เราก็ดู <laughs> ดูเหมือนกันถึงว่าไม่ใช่หน้าที่แต่ว่ามันเป็นส่วนที่จะต้องพูด ในเรื่องสัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีพในทางที่ชอบ จะให้เขาเลี้ยงชีพต้องมี มี มีหลักมีวิธีการ ก็เลยศึกษามาอย่างนั้น แล้วก็นำมา มามามาจัดมาทำดูก็เห็นว่ามันเป็นประโยชน์ เอามาใช้ในการ เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกก็รู้สึกว่ามันก็พอ พอทำให้เกิดประโยชน์ มาเกี่ยวข้องกับส่วนที่มันเป็นอันตรายน้ำเสีย มันก็เป็นประโยชน์อีกเอามา ใช้ในการทำความสะอาด นี่มันก็เป็นประโยชน์อีกลองสังเกตดูก็ได้ เราผสมน้ำหมักของเราในอัตราส่วนดังที่ได้เขียนรายการไปแล้ว แล้วก็เอาไป เอาไปทำความสะอาด ห้องน้ำห้องส้วมพื้น นี่มันก็ดูรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันรู้สึกว่ามันสะอาดดีขึ้น ทำนองนี้บรรยากาศก็พลอยดีไปด้วย ผมก็แนะนำครูบาอาจารย์ที่มีส่วนมาพบปะหลวงพ่อคำพ้องก็ดีหลวงพ่ออเนก ตลอดถึงหลวง ใครๆที่มาก็แนะนำว่าโอ้มันมีส่วนเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกาย แต่วิธีกรรมวิธีการในการนำมาจัดการนั้นเราต้องรอบคอบหน่อย แล้วก็บอกว่าถ้าจะใช้ในการนำมาเกี่ยวข้องกับยา เป็นการช่วยให้ระบบ ทางเดินอาหารของเราคล่องตัว แล้วก็มาใช้ ขวดขวดน้ำดื่มเรา ห้าร้อยซีซีน้ำสะอาดที่เขาน้ำพวกที่เขาขายน้ำโพลาริสเนี่ย เขาขายห้าสิบห้าร้อยซีซีต่อฝา ฝาขวดนั่นแหละฝามันนิดๆหน่อยๆเอาใส่เข้าไปมันก็จะมีสีคล้ายๆกับสีเมฆโขงเขานี่แหละ ทำนองนั้น ใช้ดื่มก่อนนอน วันละสองแก้ว <coughs> ก็ช่วยให้ระบบการขับถ่ายของดีของเรานั้นดีขึ้น ระบบ เรียกว่าระบบทวาร ทวารที่มันไม่สะดวกนั้นมันก็จะกระชับดีขึ้น ทุกอย่างมันจะมีลักษณะบ่งบอกการถ่ายของเราก็ไม่ตกค้างด้วยไม่ค่อยตกค้าง จะออกสะดวกดี มันก็เป็นแล้วก็อุจจาระก็จะไม่มีกลิ่นเหม็น สีของอุจจาระก็รู้สึกว่ามันจะ แปลกๆเหมือนกัน อันนี้ก็ ก็วิจัยไปเรื่อยๆเราก็ทดลองของเราไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่า พอที่จะนำมาเกี่ยวข้อง มันก็ไม่ได้มีโทษอะไรบางยังมีส่วนทำให้สร้างภูมิคุ้มกันทางร่างกายของเราด้วย แต่ว่าอาจจะมีโทษก็อยู่ก็ได้แต่ว่าเราก็ดูในแง่แง่บวกไว้ซะก่อน แต่ว่าแง่ลบเราก็ยังไม่ค่อยดูกัน อันนี้ก็เอามาใช้ก็รู้สึกว่ามันก็ ทำให้เกิดความรู้สึกสดชื่นดี เปลี่ยนระบบประสาทของเราได้ดีพอสมควรเพราะมันเป็นสารสารล้าง สารกระตุ้นสารส่งสร้างภูมิคุ้มกัน มาจากน้ำหมักหมักไว้นาน หมักไว้นานถึงเป็นปีๆยิ่งดี แต่ถ้าเราสังเกตดูอย่างนี้ ถ้าเราจะเก็บไว้ใช้ ถ้าเราก็ต้องเก็บไว้ในที่ร่ม เก็บไว้ในที่มีร่ม มีถ้ามีร่มแล้วก็ห้ามใส่ใส่ในตู้เย็น ห้ามใส่ตู้เย็นเด็ดขาด ถ้าเก็บไว้ในที่ร่มก็ปิดฝาให้ดีให้อากาศเข้า ก็ได้แล้วก็สังเกตดูถ้ามันมีลักษณะขาวๆลอยอยู่บนบนนั้นแสดงว่ามันยังมีคุณภาพสูง คุณภาพยังดีแล้วก็มีกลิ่นหอม มีกลิ่นหอมด้วย ถ้ามีกลิ่นเหม็นนะอันตรายอย่าไปใช้ หาที่เก็บให้มิดชิด มันเป็นอย่างนั้น พอของมีคุณมันก็มีโทษ มันถ้าเราแต่อายุของการเก็บนั้นก็ได้ประมาณสักสามปีนี่แหละสองปีสามปี แต่ผมก็ยังไม่ได้เก็บไว้นานถึงขนาดนั้น เพียงได้หนึ่งปีเนี่ยก็มันยังไม่มันยังดีอยู่ยังไม่เสียหาย อันนี้ก็เกี่ยวกับของเศษของเหลือที่เรามีอยู่ ก็คิดว่ามันพอที่จะเป็นประโยชน์กับการเพาะปลูกของเกษตรกรรมเกษตรกร ก็แนะนำเขาไปในลักษณะอย่างนี้ห้องน้ำห้องส้วม มันมีส่วนอุดตันหรือมันเต็มมันไม่ นี่อันนี้ดีแล้วมันย่อยสลายดีเราก็ใช้ได้ ก็ช่วยได้นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการดูแลสถานที่ ดูแลพื้นที่ และก็ ให้สภาพของเราไม่ต้องเป็นเหตุให้เกิดความกังวลทำง่ายๆแต่มันก็ใช้เวลาหน่อยใช้ความพยายามหน่อย วิธีหมักต้องระวังตอนนั้นแหละ อย่าไป ปิดให้มันมิดชิดแล้วก็ฝาก็ต้องให้มันมีรูระบาย อย่างน้อยก็รูระบายเล็กเท่าเช่นลวดนี่ก็ยังดี เพราะมันเป็นก๊าซ มันเป็นแก๊ส เวลาเราไป รวม วัสดุที่ถือว่าอันนั้นใหม่ๆมันจะเป็นแก๊สถ้ามันเป็นแก๊สเต็มที่แล้วมันจะหยุดหยุดเป็นแก๊สมันจะหมักแล้วมันจะกลายเป็นน้ำขึ้นเรื่อยๆแล้วก็จะเป็นฝาขาวๆฝาขาวๆคุมพื้นที่ปาก ปากถัง ที่เรา หมักนั้น มันก็จะไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าถ้าเราปิดไม่มิดชิด <laughs> มันก็มีส่วนทำให้เรารังเกียจเหมือนกันบางทีแมลงวัน อาจจะไปวางไข่ใส่ ก็ต้องปิดให้มันมิดชิดถ้ามันเป็นตัวหนอนก็ไม่ต้อง ไม่ต้องวิตก หนอนอันนี้จะไม่แตกเป็นแมลงวัน มันจะหมดอายุไปเอง มันจะหมดอายุของมันไปเอง ถ้าเราเอาไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับ การพ่นใส่ไข่แมลงวัน ไข่แมลงวันก็จะไม่แตกอีก <laughs> ตามที่เขาวิจัยนะผมพูดตามเขาวิจัยแต่ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกัน อย่างแต่เขาวิจัยออกมาอย่างนั้น ช่วงนี้ผมก็คิดว่าจะไปปรับปรุง เสนาสนะที่วัดป่านานาชาติเพื่อให้มันได้ขึ้น ปูละปูปูหลังคา ช่วงนี้ก็ให้เขาฉาบคานฉาบอะไรแล้วก็จะทาสี ตรงที่พอที่จะทาได้แล้วก็เก็บทำความสะอาดคิดว่ากระเบื้องมา มาพร้อมจะขอแรง ขอแรงไปช่วยสักวันหนึ่ง <laughs> คิดว่างั้น เป็นการสร้างความสามัคคีแต่ใครๆก็อยากมาผมก็บอกว่าโอ้ยมันมันกระเบื้องไม่กี่แผ่นกระเบื้องหมื่นกว่าแผ่น ก็มามากๆคนละแผ่นก็ไม่พอ <laughs> ก็บอกอย่างนั้น ก็เลยบอกว่าเอาเท่าที่มันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ <laughs> ไม่จำเป็นหรอก ก็บอกอย่างนั้น